ณวันหนึ่งมีเพื่อนอยู่ มีเพื่อนอยู่สองคน ได้สนิทกันมาก เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ก็นั่นก็คืออลิสพี่ดินโยและพี่แมทธิว เป็นเพราะแกคนเดียวถึงทำให้ฉันแพ้ แกตั้งหากจากสนิทกันกลับกลายเป็นทะเลาะกัน แกไม่ยอมแล้วว่าแกแพ้ก็โดนไป เอาสิลืมฉันเรียนเทควันโดเลยนะ น้อยทำไมพวกนายถึงทะเลาะกัน เอ็มดีมีดี มันทำฉัน <laughs> น่าตลกดี อ่า เซนซิน ดูสิ ตลกไหม ดินโยดูสิ <laughs> แน่